สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lifestyle by Joy นะคะ ช่องนี้มีหลากหลายให้เพื่อนๆได้รับชม วันนี้พี่จอยจะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ การเตรียมงานนะคะ เป็นงานบวชเพื่อนรุ่นน้องที่บวชลูกชายนะคะ กวนของเราทุกคนจะมารวมตัวกันที่นี่นะคะ หลังจากที่เราไปประชุมอสม.เสร็จแล้วนะคะ กลับมาก็จะมาช่วยเจ้าภาพทำสายรุ้งกันนะคะ ที่เห็นนี้นะคะก็จะเป็นกวนเดียวกันหมดนะคะ พี่จอยเป็นผู้อาวุโสที่สุดนะคะในงานนี้นะคะ ก็เป็นเพื่อนรุ่นน้องที่เรารักกันมากๆเลยนะคะ งานนี้จัดเต็มนะคะเพื่อนๆจ๋าก็จะเป็นบรรยากาศที่ชื่นมื่นนะคะ มีการช่วยกันขมักเขม้นเลยนะคะทำงานกันเสร็จ แล้วก็หลังจากนั้นอันนี้เป็นวันแรกนะคะ เป็นบรรยากาศวันแรกที่บ้านเจ้าภาพนะคะ เราก็จะช่วยกันทำสายรุ้งให้สวยงาม บรรยากาศก็สนุกสนานนะคะ แต่พี่จอยก็จะตัดเสียงเพลงออกนะคะ แล้วก็เอาเพลงของพี่จอยใส่นะคะ เพื่อนๆจ๋าอันนี้เป็นวันที่เตรียมงานวันแรกนะคะ วันที่สองเราก็จะไปรับนาคที่วัด แล้วหลังจากนั้นก็จะมีการพานาคมาอาบน้ำที่บ้านนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ สายรุ้งที่พวกเราทำกันออกมานะคะ สวยงามนะคะ เพื่อนๆจ๋า อันนี้ก็จะเป็นเงินโปรยทานนะคะ ที่เจ้าภาพเตรียมไว้ แล้วก็เป็นเครื่องบริขารต่างๆนะคะ ก็จะประมาณนี้ ก็จะมีการอุปสมบท2ท่านนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปรับนาคที่วัดนะคะ ไปรับนาค เพื่อที่จะเอามา พามานะคะเพื่อที่จะพามา อาบน้ำที่บ้านนะคะ บรรยากาศวันที่2อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะชื่นมื่นสนุกสนานมากๆเลยนะคะ ที่เห็นก็คือกวนเดียวกันนะคะก็คือพี่จอยก็อย่างที่บอกผู้อาวุโสที่สุดในกลุ่มนะคะ นี่ค่ะ เป็นช่วงที่เราไปรับ นาค เพื่อที่จะมาอาบน้ำที่ บ้านนะคะ สนุกสนานค่ะเพื่อนๆจ๋า ในรอบ3 ปีที่พี่จอยไม่ได้ออกงานแบบนี้นะคะไม่ได้สนุกสนานแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็แบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆจ๋าก็ อาบน้ำนาคนะคะเป็นบรรยากาศอาบน้ำนาคกันนะคะ นี่ค่ะกวนเพื่อนๆของพี่จอย นะคะ หลังจากนั้นก็ก่อนที่จะอาบน้ำก็ พ่อแม่ญาติพี่น้องของนาคก็จะนั่ง แบบนี้แล้วก็ให้นาค ขอขมาลาโทษอะไรประมาณนี้แหละนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมี บวช2คนนะคะก็จะมีคนอ้วนกับคนผอมนะคะที่บวชตอนนี้ก็เป็นพระเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นการเก็บตกเมื่อ3 วันที่แล้วนะคะงานบวช นี่ค่ะบางคนเขาก็จะเอาน้ำเย็นๆมาอาบให้นาคนะคะ ก็นาคก็จะไม่ไหวนะคะรู้สึกว่า จะเย็นนะคะ จะหนาวจะเย็นประมาณนี้แหละนะคะก็มีการประกาศมา ว่าอย่าให้เอาน้ำเย็นๆรดนาคนะคะนาคจะไม่ไหวเนาะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะบรรยากาศรดน้ำ นาคนะคะเพื่อนๆจ๋า เอาน้ำเป็นโอ่งเป็นถังกันเลยทีเดียวนะคะบรรยากาศที่มือนี่พี่จอยค่ะ พี่จอยก็ร่วมอาบน้ำด้วยเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะหลังจากอาบน้ำเสร็จแล้วเราก็สนุกสนานกันเช่นเคยนะคะเพื่อนๆจ๋า นะคะ นี่คือบรรยากาศวันที่2นะคะ สนุกมาก สนุกจริงๆนะคะ วันที่2ก็ใส่เสื้อลายดอกกันเลยนะคะ เพื่อนๆ วันนี้เป็นวันที่2นะคะ ก็สนุกสนาน กันเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปดู วันบวชกันนะคะ วันที่3นะคะ เพื่อนๆจ๋า แบบนี้เลยนะคะ สนุกมากนะคะ ต่อไปก็คือวันจริงนะคะ คือวันบวชแบบนี้เลยนะคะ วันนี้แต่งตัวกันเต็มที่เลยนะคะ ใส่ชุดไทยกันหลากหลายหลากสีเลยนะคะ เพื่อนๆ คนเยอะมากๆเลยนะคะ เจ้าภาพจัดเต็มเลยนะคะ จัดเสื้อผ้าให้เราเลยนะคะ ดูพี่จอย นะคะ เพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆของพี่จอยทั้งนั้นเลยนะคะ เพื่อนรุ่นน้องบ้าง รุ่นเดียวกันบ้าง วันนี้สนุกกันมากมายเลยนะคะ เป็นนางฟ้าค่ะ วันนี้เป็นนางฟ้านะคะ แต่ละคนก็เป็นนางฟ้ากันนะคะ แต่ละคนจัดเต็มนะคะ ไม่มีใครยอมใครเลยนะคะ สนุกสนานมากมายเลย มีการจับมือกันให้ทำอะไรอ่ะ สนุกมาก ก็จะประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆจ๋า เดินไกลนะคะ ประมาณ น่าจะ 2-3 กิโลจากบ้านเจ้าภาพมาที่วัดนะคะ พวกเราก็ไม่หยันนะคะ ผ่านตลาด โพทะเลด้วยนะคะ ที่เห็นนี่ผ่านตลาดโพทะเลนะคะ น่าจะเดินประมาณ 3 กิโลนะคะ เพื่อนๆจ๋า จนถึงวัดเลยนะคะ เดินเต้นกันไปนะคะ สนุกสนาน นี่คนสวยนะคะ คนสวย ให้ชมบรรยากาศงานบวชนะคะ เพราะว่าช่วงที่ มีโรควิบวับมาหรือว่า โควิดนะคะ ก็ไม่มีงานใหญ่แบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า แล้วก็พี่จอยก็ไม่ได้ไปร่วมงาน นานนานมากไม่ได้ไปร่วมงานใครเลยนะคะ เพิ่งจะเป็นครั้งแรกของ3ปีที่พี่จอยมาร่วมงานแล้วก็จัดเต็มแบบนี้ อันนี้คือเพื่อนรุ่นน้องนะคะ แม่นาคนะคะ สวยงามนะคะ แม่นาคนะคะ วันนี้เอาบุญมาฝากเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆจ๋า ยังไม่ถึงวัดเลยนะคะ ก็อีกประมาณเดินอีกประมาณ กิโลหนึ่งนะคะ ก็จะมีแตรวงแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า จัดเต็มนะคะ สาวๆสวยๆนะคะ วันนี้ นี่เลยค่ะ สวยไหมคะ สนุกจริงๆค่ะ บรรยากาศแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าไปค่ะ ไปสนุกสนานพร้อมกับพี่จอย แล้วก็ชมบรรยากาศไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งๆ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพี่จอยด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ คลิปนี้ก็ค่อนข้างยาวนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ เพื่อนๆจ๋า สวัสดีค่ะ